มันข่าวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนํานะคะชื่อว่าชีนีคือต้องบอกว่ามีเพื่อนทําผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชีนีแล้วนางก็เอามาให้ใช้นะก็บอกลองใช้นะจะรีวิวก็ได้ไม่รีวิวก็ได้ก็เลยแบบเออเออเดี๋ยววาชา้แล้วจะรีวิวสรุปว่าอะไรรู้ไหมคะพอดีว่าคุณแม่คะ่ะไปฉีดนะคะเป็นแบบสเปรย์ระงับกลิ่นกายไม่ใช่ระงับกลิ่นเป็นระงับเหงื่อแล้วเราดันไปแพ้ พ a ้เสร็จมันเป็นรอยดำรอยไหมอ่ะข้างหนึ่งตรงใต้วงแขนตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยกะว่าวโอเครอแผลหายเดี๋ยวจะจะไปทำเลเซอร์สรุปว่าก็เลยหันไปเห็นว่าโอเคคุณเพื่อนให้อันนี้มาก็เลยลองใช้ใช้ไปได้สักประมาณสออาทิตย์อ่ะเราก็โอเคทาดเรื่อยๆลองดูเฮ้ยพอหลังจากสองอาทิตย์มาสองกระจกมันขาวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะืนนี้รดมากไม่ได้ค่ารีวิวนะคะแต่ว่า ใ้แล้วมันเห็นผลจริงๆคือเพื่อนบอกว่าสามารถที่จะทาหัวเข่าวข้อสอบข้อพับคือดําตรงไหนทาตรงนั้นนะแล้วมันเห็นผลคือคุณแม่ลองแล้วค่ะมันใช้ได้ผลจริงๆนะแล้วที่สําคัญเนี่ยมันสามารถระง,งับกลิ่นกายได้ด้วยคือใช้เป็นโลออนได้ด้วยนะคะเป็นแบบเดีโอเดรนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดาอะ่ะแนะนําเลยควรจะลองใช้เพราะว่าตัวของคุณแม่เอกก็คือตัวที่ฉันเองนะคะลองแล้วเห็นผลจริงลองเลยค่ะชื่อว่าชีนีชีนีชีนี